สวัสดีครับ ผม วันนี้จะเปิดยี่นอนเอาสินลาย ไปด้านโรงพยาบาลจังว่า หามือเป็นไข้เลือดออก ก็เลยมาเบิ่งออมสิน
หามือหรือหกมือ
หกมือ
เออตั้งว่าหกหกคืนเจ็ดมือ
อืม
สภาพคนป่วยออกโรงพยาบาลไหมอะพี่น้องเพิ่นคิดฮอดน้องๆเพิ่นหลายจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งน้องๆเพิ่น สวัสดีจ้าสวัสดีตอนบ่ายย้ำบ่แม่นย้ำบ่ายสวัสดีตอนค่ำจ้าให้ค่ำใหม่ก่อนสวัสดีตอนค่ำกับบรรยากาศฝนตกใหม่แล้วไหมไหมไหมอีหลีจ้ามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามในรอบสองอาทิตย์จ้าพี่น้องฝนตก ฝนตกมาคันมันมีเขาได้สามจ้าน่ะ น้ำหงเลยพี่น้อง คิดฮอดอันออมสินหลายก็เลยพาเพิ่นมาจ้าหลังจากที่ชอปเปอร์ไปนอนไข้ เป็นไข้เลือดออกอยู่โรงพยาบาลอยู่หกคืนกับเจ็ดมื้อจ้า ก็เลยพาพี่พาน้องเข้ามา เล่นน้ำ อุ้มบุญพูนทรัพย์แม่ออมสินล่ะจ้า
ลืมใครไปเปล่า
ฮะ
ลืมใครไปเปล่า
อ๋อกับมาเก่งกันวะ
แม่
โอ้ยลืมข้าวอีหลี <laughs> เดี๋ยวพาเพิ่นยางไปหา น้องรักเพิ่นก่อนจ้าพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันจ้า มาไป ลูก
ไป
เอาคือไปไปหาเก่ง
ไป
หาเก่งน้ำกันจ้า โอ้ยเบิ่ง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 หนาเก่งมันพ่อพ่ออายมันดู เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเบิ่งหนาเก่งกันจ้าพี่น้อง พูนเพิ่นดีใจได้ไหน โอ้ ดีใจหลายแล้วพ่อไอ้าย เอ้ยเอาเสื้อออกจากเขาแล้วเนี่ย น้องจ้อยคือน้องอ้วนขึ้นน่ะ
น้องจอย
น้องจ้อยคือคือคือเจ้าของมันเลยแม่นบ่
บอแม่เลี้ยงควายบ่ดี
อุ้ยแม่บ่ได้มาแม่ไปเฝ้าเปิ้อยู่
พ่อเลี้ยงควายบ่ดี
โอ้พ่อเลี้ยงควายบ่ดี เพิ่นว่าพ่อเพิ่นเลี้ยงควายบ่ดีว่าซั่นพี่น้องควายจ้อยเลยว่าซั่นว่า ย่างหลายก็บ่ได้ได้เพราะว่าเรายังเมื่อยอยู่ชอปเปอร์ก็เด้ เก่งแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอ้า อันควายกับแปลกแปลกเด้พี่น้องเจ้าเก่งน่ะ คือกันล่ะกับคน อย่าว่าควายเกิดแขวซ้อนบ่เป็นเด้อแขวแขวซ้อนกันไหมจ้ะ ซ้อนกันได้นี่คู่ที่สองแขวหนาเพิ่นน่ะ แขวเกิดซ้อนกันคือคนนี่ล่ะฟันน้ำนมมันในโลดแต่ว่าแขวแท้เกิดแทรกขึ้นมาไหมจ้ะ แต่อย่าหัวแต่อย่าหัวอันนวลสิมีแต่คนบัดควายกับเป็นคือกัน แม่นบ่
แม่ มากัด
ไปอยู่เทียงนาก็ได้ลูกไป บรรยากาศหาหกโมงแรงได้พี่น้องนี่ เบิ่งน้องเพิ่นดูพุ่น ว่าไงพูนทรัพย์ คิดฮอดพูนทรัพย์เด้ ตื้อยังมันก็เลยเป็นภาพบุวับบุวับพี่น้อง ขี้ดื้อหลายแม่นบ่นี่ โอ้ยพูนทรัพย์ดื้อหลายจนได้ถือเสียกลามคอคือใหญ่อุ้มบุญเลยวะ ฟื้ยฟื้ยฟื้ย อันนี้หนาพูนทรัพย์ได้นี่จ้ะนี่ บ่าวหน่อยไว้หกเดือนเอ้ยไว้เปื่อแปดเดือน บ่าวน้อยไว้แปดเดือน ลูกของพ่อเก่ง สาวน้อยอุ้มบุญ มาอยู่น้ำเด็กปีหนึ่งแล้ว ตาหักไหลเดี๋ยวนี้อ้วน จนหลังแตกห้อง บ่ได้ล่ามหรอกจ้าเสียกก็เลย ล่ามแน่แต่อุ้มบุญแต่ว่าพูนทรัพย์บ่ได้ล่ามรัดไว้เอา ส่วนผุนกับแม่เพิ่นจ้า ส่วนหญ้าพี่น้อง หญ้าตายแล้ง หลังจากฝนบ่ตกมาหลายมื้อ เลี้ยงหญ้าเลี้ยงควายสบายสบายกินหญ้าชิวๆฝนตกแล้วไหมจ้าเนี่ย อยากให้ตกจั่งซี้เรื่อยๆเด้เนาะพี่น้องสิได้มีนั่น น้ำไว้ถ้าดำน้ำไหมจ้าบ่ได้ดำน้ำน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นอยู่แห้งแล้งหลาย อุ้มบุญกับว่าอัน อุ้มบุญกับอ้วนดีจนหลังแตกห้อง แต่ว่าออมสินม้อนในอ้วนเต็มอยู่จ้านี่ดากเรายังสอบอยู่ ดากยังตอบอยู่เลย แต่แค่หลังกับบ่ได้เต็มอยู่เนี่ย แม่มันท้องหกเดือนเจ็ดเดือนละ เล็มหญ้ายามค่ำ เล็ม เล็มพอได้ให้เอาเขาคอกจักหน่อยจ้ะ อากาศดีแฮง นั่งเบิ่งเจ้าเก่งกินหญ้าน้ำกันจ้ะพี่น้องวันนี้ กินหญ้าดีดียามค่ำก็เลย นั่น ไปอีกแล้ว ย่างเลาะหน้าเลาะหลังอยู่ กินหญ้าปลูกไว้แล้วจ้านี่ ลัดควายไปน้ำยานั่น ฟังทางนั้นมันเพิ่นใส่เข่าไว้ จ้ามื้อนี้ก็เป็นคลิปสบายสบายจ้าพี่น้อง <coughs> โอ้ยเสียงแหบเสียงแห้ง จ้าเป็นคลิปสบายสบายจากกับบรรยากาศเอาควายมาเลี้ยงยามมื้อแลงจ้า มื้อนี้ก็ต้องลาพี่ลาน้องไปก่อนขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ อัน บ่มีอีหยังให้นอกจากคำว่าขอบคุณอีหลีจ้ะขอบคุณจากใจเลยก็ขอให้ติดตาม จังสี่หลายๆเด้อจ้า ติดตามหลายๆสิได้ไปหาเฮ็ดคลิปหม่องใหม่ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกจ้ามื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณค่ะ